ง่ายอย่างที่คิด ดาบปลายปืนในยุคแรกนี้มีปัญหาใหญ่ เพราะเมื่อเสียบเข้าไปแล้ว ปืนก็ไม่สามารถยิงได้อีกต่อไป และการเอาออกก็ยากแสนยาก นั่นทำให้ดาบปลายปืนในยุคแรกเป็นเพียงทางเลือกสุดท้ายที่สิ้นหวังเท่านั้น แต่ในความสิ้นหวังนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการที่ยิ่งใหญ่ ปัญหาของดาบปลายปืนแบบเสียบ plug bayonet ถูกแก้ไขด้วยอัจฉริยะทางวิศวกรรมการทหารชาวฝรั่งเศส ชื่อ Sebastien Le Prestre de Vauban ในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 เขาสร้างดาบปลายปืนแบบสวม Socket Bayonet ที่มีวงแหวนขนาดใหญ่สำหรับสวมทับ ปากลำกล้องปืนทำให้ทหารสามารถใช้ดาบปลายปืนได้ โดยที่ยังคงยิงปืนได้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาวุธชนิดนี้ เพราะมันทำให้ทหารราบไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพลหอกในการป้องกันตัวอีกต่อไป และนั่นคือจุดจบของยุคสมัยที่หอกครองอำนาจในสมรภูมิ สงครามยุโรปในศตวรรษที่ 18 เต็มไปด้วยการเผชิญหน้าของกองทัพที่ใช้ดาบปลายปืนในการสู้รบ การชาร์จดาบปลายปืนกลายเป็นกลยุทธ์ที่น่าสะพรึงกลาง และมีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง ลองจินตนาการถึงภาพทหารนับพันนายที่ก้าวเดินเข้าหากันอย่างพร้อมเพรียง เสียงเท้าที่ดังสนั่นหวั่นไหว และแสงสะท้อนจากคมดาบที่วับแวมในสายลม มันคือภาพที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่น และความกล้าหาญที่มาพร้อมกับความตายที่ใกล้เข้ามาทุกที และกลยุทธ์นี้จะถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวางในสงครามนโปเลียน ซึ่งมันจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล สงครามนโปเลียน Napoleonic Wars เป็นยุคทองของการชาร์จดาบปลายปืน Bayonet Charge ในการเผชิญหน้าแต่ละครั้ง กองทหารราบจะเข้าปะทะกันในระยะประชิดด้วยการวิ่งเข้าใส่ พร้อมเสียงโห่ร้องที่ทำให้ขวัญกำลังใจของศัตรูต้องสั่นคลอน อาวุธชิ้นนี้ถูกใช้เป็นหลักในการรบระยะประชิดหลังจากที่กระสุนหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในการรบแบบนั้น เพราะปืนขับศิลามีอัตราการยิงที่ต่ำมาก แต่ดาบปลายปืนไม่ได้ถูกใช้แค่เพื่อสังหารคู่ต่อสู้เท่านั้น มันถูกใช้เพื่อสร้างความหวาดกลัวทางจิตวิทยาเป็นหลัก เพราะแม้จะมีการยิงปืนเข้าใส่กัน แต่ไม่มีอะไรน่าหวาดกลัวสู้กับการเห็นทหารนับร้อยนาย วิ่งตรงเข้ามาหาคุณ ด้วยปลายดาบที่เงาวับ การเผชิญหน้าแบบนี้ทำให้เกิดความสูญเสียอย่างมหาศาล และเป็นช่วงเวลาที่วัดความกล้าหาญและจิตใจของนักรบอย่างแท้จริง ดาบปลายปืนจึงไม่ใช่แค่เหล็กที่แหลมคม แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเด็ดเดี่ยว และความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความตายอย่างไม่เกรงกลัว เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 8 สงครามโลกครั้งที่หนักๆได้อุบัติขึ้น การมาถึงของปืนกลหนักและปืนไรเฟิลสมัยใหม่ ดูเหมือนจะทำให้ดาบปลายปืนหมดความสำคัญลงไป แต่ในความเป็นจริง ดาบปลายปืนกลับได้แสดงอานุภาพที่น่ากลัวที่สุดของมันในสงครามสนามเปล่า Trench Warfare ที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งของมนุษย์ การชาร์จดาบปลายปืนในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ได้ถูกใช้ในการเข้าปะทะแบบกองทัพต่อกองทัพอีกต่อไป แต่มันถูกใช้เพื่อกวาดล้างสนามเพลาของศัตรู ซึ่งเป็นงานที่โหดร้ายและไม่มีใครอยากทำ เมื่อทหารต้องกระโดดข้ามขอบสนามเพลาเข้าสู่ดินแดนไร้ผู้คน No Man's Land ที่เต็มไปด้วยโคลนและซากศพ อาวุธชิ้นสุดท้ายที่พวกเขายังคงไว้ใจก็คือดาบปลายปืนที่ติดอยู่กับปลายกระบอกปืนของพวกเขา นั่นเป็นเพราะในระยะประชิด ปืนไรเฟิลมีความเทอะทะและการเปลี่ยนมาใช้ดาบปลายปืนเพื่อการต่อสู้ในพื้นที่แคบๆ จึงเป็นทางเลือกที่เร็วที่สุดและเด็ดขาดที่สุด ดาบปลายปืนในยุคนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความสิ้นหวังและความดุร้ายของสงครามอย่างแท้จริง สงครามโลกครั้งที่สองและสงครามสมัยใหม่ในยุคหลังได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการรบอย่างสิ้นเชิง การใช้ดาบปลายปืนในการเข้าปะทะขนาดใหญ่ได้หายไปจากสมรภูมิ แต่น่าแปลกใจที่ดาบปลายปืนยังคงถูกพัฒนาและผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องในรูปแบบที่แตกต่างออกไป ดาบปลายปืนในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองจะถูกออกแบบให้เป็นมีดอเนกประสงค์มากขึ้น สามารถใช้ตัดลวดหนามหรือใช้ในการยังชีพในป่าได้ และแม้ว่าการชาร์ปดาบปลายปืนแบบกองทัพใหญ่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว แต่ทหารหลายประเทศยังคงฝึกการต่อสู้ด้วยดาบปลายปืนอยู่ ทำไมอาวุธที่ดูโบราณถึงยังมีความสำคัญในยุคที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี คำตอบคือจิตวิทยาและวินัย การฝึกฝนด้วยดาบปลายปืนจะช่วยเสริมสร้างวินัย ความกล้าหาญและความมั่นใจในตนเองของทหาร เพราะการสู้รบด้วยอาวุธนี้หมายถึงการต้องเผชิญหน้ากับศัตรูในระยะประชิดที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ และนั่นทำให้ดาบปลายปืนยังคงถูกใช้ในการฝึกฝนเพื่อสร้างจิตวิญญาณนักรบที่ไม่เคยล้าสมัย จากยุคหนึ่งสู่อีกยุคหนึ่ง ดาบปลายปืนได้เดินทางผ่านกาลเวลา มันได้เห็นความรุ่งเรืองของจักรวาลความบ้าคลั่งของสงคราม และความสิ้นหวังของนักรบ มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งต่างๆ ที่แตกต่างกันไปในแต่ละยุคสมัย ในยุคแรกมันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและความอยู่รอด ยุคถัดมามันคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวในสงคราม ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันคือสัญลักษณ์ของความโหดร้ายและความไร้มนุษยธรรม แต่วันนี้เมื่อเรามองกลับไปในประวัติศาสตร์ เราเห็นอะไรในดาบปลายปืน เราเห็นแค่เศษเหล็กที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาเพื่อสังหาร หรือเราเห็นมากกว่านั้น ดาบปลายปืนคือกระจกสะท้อน ความกลัว ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ความกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับความตายอย่างใกล้ชิด ความกลัวที่จะต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอดโดยไม่มีอาวุธใด ๆ มาปกป้อง เราได้เห็นมันในสายตาของทหารในยุคต่างๆ ที่เผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ลองคิดดูว่าความกลัวนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำให้ดาบปลายปืนยังคงอยู่ มันไม่ใช่แค่ความกลัวที่จะตาย แต่เป็นความกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าชัยชนะ ในสงครามไม่มีอยู่จริง ทุกๆ ครั้งที่มีคนหยิบดาบปลายปืนขึ้นมา นั่นคือการยอมรับว่าปืน กระสุน และเทคโนโลยีทั้งหมดได้ล้มเหลว และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจะวัดกันที่ความกล้าหาญและความดิบเถื่อนของมนุษย์ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่หรือ ลองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่มนุษย์ใช้ดาบปลายปืนในการต่อสู้เพื่อการหยิบดาบปลายปืนขึ้นมา พวกเขาอาจคิดว่ากำลังทำสงครามเพื่อเกียรติยศหรือชาติ แต่ในความจริงแล้วพวกเขากำลังต่อสู้กับความกลัวที่อยู่ในใจของตัวเอง และเมื่อสงครามสิ้นสุดลง สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่ความภาคภูมิใจในชัยชนะ แต่เป็นบาดแผลในจิตใจที่ไม่มีวันหาย ประวัติศาสตร์ได้พาเรามาถึงจุดนี้ จุดที่เราได้เห็นว่าดาบปลายปืนคืออะไร มันคืออาวุธที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความจำเป็น แต่มันก็ได้กลายเป็นเครื่องมือที่สร้างความเจ็บปวด และบาดแผลทางจิตใจให้กับผู้ใช้มากกว่าที่มันจะทำร้ายศัตรูของพวกเขา และแม้ว่ามันจะถูกใช้ในการปกป้อง แต่มันก็ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรุนแรงที่มนุษย์ได้ก่อขึ้นต่อกันเองเสมอมา บางทีประวัติศาสตร์ของดาบปลายปืน ไม่ได้สอนเราแค่เรื่องของยุทธวิธี หรือวิวัฒนาการทางอาวุธ แต่มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้น เรื่องราวของความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ในจิตใจมนุษย์ มันคือความขัดแย้งระหว่างความต้องการที่จะเอาชีวิตรอด กับความรู้สึกผิดที่ต้องทำลายชีวิตผู้อื่น และนี่คือจุดที่เรื่องราวของดาบปลายปืนจะพาเราไปถึง จากอาวุธที่สร้างความตาย มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกสงคราม ความจริงที่ว่าการต่อสู้ที่แท้จริง ไม่ใช่การใช้ดาบปลายปืนแทงศัตรู แต่เป็นการเอาชนะความกลัวและความดุร้ายที่ซ่อนอยู่ในใจเราเอง ดาบปลายปืนเป็นเหมือนดาบของนักรบที่ไม่ได้สู้กับใครภายนอก แต่สู้กับตัวเอง นั่นคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ดาบปลายปืนได้สอนเรา บางทีอาวุธชิ้นนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความตาย แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือในการค้นหาความจริงในตัวเราเอง และเพื่อเตือนให้เรารู้ว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเอาชนะความขัดแย้งในจิตใจ และการค้นพบความสงบภายในที่แท้จริง ในที่สุด เรื่องราวของดาบปลายปืนก็จบลงด้วยความสงบ ดาบที่เคยใช้เพื่อสังหาร บัดนี้ถูกใช้เป็นเพียงเครื่องมือในการเล่าเรื่องราว อาวุธที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญได้กลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความไร้สาระของสงคราม และนั่นคือ twist ending ที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมด ดาบปลายปืนที่เคยเป็นเครื่องมือในการเอาชนะศัตรูภายนอก แท้จริงแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะเหนือสงครามในจิตใจ และการเดินทางของอาวุธชิ้นนี้ไม่ได้นำเราไปสู่ความรุนแรง แต่พาเราไปสู่ความสงบภายใน อย่างแท้จริงขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ หวังว่าเรื่องราวของดาบปลายปืนจะทำให้คุณได้ข้อคิดบางอย่าง หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์อาวุธที่น่าสนใจจากช่อง Weapons History World แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ